สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกันละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องน้องซันวงศธรออกมาโพสต์แบบนี้ ทำสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่ แพรวพราว บอสแพรวพราว ลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง รุดคอมเมนต์ทันทีบอสแพรวพราว คือล่าสุดอันน้องซันเพิ่นก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง พระเอก คือทำสิ่งเดิมความรู้สึกใหม่เสมอ สิ่งที่จำเป็นขึ้นไปอีก เมื่อคุณทำงานเกี่ยวกับศิลปะ จงให้พื้นที่ความเสียใจได้ทำงาน ให้ความสุขได้ทำงาน ทุกวันที่จบลงเรียนรู้มันมากที่สุด เพื่อเริ่มใหม่ในวันต่อไปให้ดียิ่งขึ้น พี่น้อง แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้า นางเอกลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ บอสแพรวพราวลาวคอมเมนต์ สู้ๆ ครับพระเอก น้องซันก็คอมเมนต์ ขอบคุณครับเอื้อย พี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง รักๆ มาก ขอให้เดินหน้า ขอให้ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ในอาชีพที่น้องกำลังจับต้องอยู่ ณ ตอนนี้ ขอให้ทุกๆ อย่างไปได้ มี FC ล้นหลาม รักเมตตา ขอให้น้องซันพบเจอแต่สิ่งดีงาม เจอมิตรแท้ เจอเพื่อนที่พร้อมก้าวไปด้วยกัน เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปจ้า ลูกซันวงศธร พี่น้องจ้า FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ พระเอก อย่าไปสนคำคนนินทา มี 100 คนก็พูด 100 ความคิด ห้ามความคิดไม่ได้ ตั้งแต่นายลูกรัก สู้ๆ ค่ะพระเอก สู้ไปด้วยกัน มีแผนงานร่วมกัน ร่วมกันสร้าง ขอให้สำเร็จ แฟนคลับชื่นชอบตลอดจนคนทั่วๆ ไปยอมรับ จับมือสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ คนรักมากมาย ให้กำลังใจ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน น่ารักที่สุดเลย สู้ๆ นะคะ น้องซัน คนเก่ง เดี๋ยวพี่จะส่งกำลังใจไปให้ค่ะ แฟนคลับพร้อมเคียงข้างเสมอจ้า น้องซัน แพรวซันอบอุ่นเติมเต็มเวลาเหนื่อยใจอยู่กับใครมีความสุข ถามหัวใจตัวเองก่อนนะคะ รักๆ ค่ะ พระเอกเก่งอยู่แล้วครับ สู้ต่อไปครับ รัก S&P เป็นคนของประชาชนต้องใจเย็นๆ รับได้ทุกสถานการณ์ สู้กับงาน ทำผลงานมาให้ทุกคนได้ชม มีสิ่งใหม่ๆ มาโชว์ เรื่องบางเรื่องก็ปล่อยผ่าน ทำดีได้ดี มีแต่เจริญรุ่งเรืองค่ะ สู้ๆ นะคะ น้องซัน สู้ๆ นะครับ วัยรุ่นสร้างงาน ขอเป็นกำลังใจครับผม อย่าหวั่นไหวในคำนินทา จงหวั่นไหวในคำติชม ให้กำลังใจแล้วมันจะมีพลังครับ แม่นพี่น้องจ๋า สู้ๆ เด้อ น้องซันเป็นกำลังใจให้เด้อ อย่าจะต้องไปสนใจกับพวก คนว่าดอก เฮาสู้เอาพลังบวก สู้ๆ เอาจ้า สู้ๆ นะครับ ให้กำลังใจค่ะคนเก่ง ให้คนรักคนเมตตาหลายๆ นะครับ รักเสมอครับ สู้ๆ จ้า สู้ไปด้วยกัน น้องซัน น้องแพรว ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ มาไกลขนาดนี้แล้วลูก สู้ๆ ครับ อีกหนึ่งก้าวกำลังใจจ้า แม่นพี่น้องจ้า ก็ขอให้น้องซัน บอสแพรวพราว สุผู้สุคน พร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พร้อมทั้ง FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปจ้า พี่ๆ น้องๆ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย